เอา เอารู้อ่ะ เอา ไอ้เชี่ยแม่งหูนิดเดียวอ่ะแม่งเอ้ย skill หนึ่งแม่ง ตีไม่ทันไง
ถูกโจมตี
เฮ้ยพ่อมึงออกไปสัตว์กูโดนลุมเร็ว
วิโลตาย
โอ้ดูนี่ตายเอาเชี่ยแม่งมีเกาะอีกเกาะอลิสแม่ง
เกินอะไรเหี้ย โอ้โหสามตัวยันแม่เพิ่งเห็น อยู่ตามทันวะ
ว้าว สี่ตัวห้าตัว ว้าว
ว้าว สวยละกู
เหี้ยมันไปทำเหี้ยอะไรวะเนาะ
ไอ้เชี่ยเออมันเถื่อนจังวะ
ไปละแค่นี้แหละไปละ ไม่งเลยกูอีกแล้วไอสัตว์
<laughs> โดนอลิสไปโดนสโลว์โดนสตันโดนซูมตายโอ้
เนี่ยดิ
โอ้ไม่เคยเห็นเลยอ่ะโอ้ไม่เคยเห็นแดงเลยอ่ะโอ้
เฮ้ยเฮ้ยมาไงเนี่ยเฮ้ย
แทงช่วยทีมช่วยแทงแทงแทงทีมอยู่แทงช่วยทีมอยู่
ไม่อ้าวยังไม่ตาย
อ๋อช่วยทีมอืมแต่ฝั่งนู้นก็มาช่วยเราเยอะเลยนะ
แตกบ้าน
แทงอันนี้อยู่แทงอันนี้อยู่ช่วยทีมอยู่แทงต้องช่วยอันนี้เมกกับฟาร์ม
<laughs> ขอบคุณนะคะค่ะผมผมยืนไม่ดีเองแหละผมยืนไม่ดีเองขอโทษนะครับอืม
เดินเกม เออ
ไม่เลย
เอาอันตีละเอาอันตีหมดละ
เล่น เล่นเมดก็มีแต่คนมารุมเล่น carry มันก็ยังมีอีกชีวิต
บอกเลยโดนลุมทุกตำแหน่งอะพี่
เออใช่ไหม
เอาปะล่ะ
เออปะล่ะ
เอาปะล่ะ
เราเรียวปะล่ะเราเรียว
เฮ้ย
โอเลี้ยวเอาปะเฮ้ย
หลังมา
เอ้ย
รู้ละ เมื่อคุณถูกรักโดยฝั่งตรงข้ามมากเกินไป
รู้ว่า
อืมแม่งโคตรนิสัยดีจังเลยอ่ะเมื่อกี้จะช่วยด้วยอืมสนใจจังเลย
บอลลังบัว
น่านักจัง
ฮะ
บอลลังบัว
เลยอ่ะ
ลังบัว
ช่วยอะไรเมื่อกี้ไม่ได้จะช่วยเมื่อกี้จะหลา
รู้ประชด
เหลือน้อยแล้ว
ก็รู้เหมือนกันแต่ว่ากวนตีน
อ๋อ อ๋อขอบคุณค่ะ
วัตเตอร์ฟา
อาริสมาอีกแยะไอ้สัส แม่งมันมาคุยอีกแล้วอ่ะ
เฮ้ยเอาล้อเลี้ยวได้
แม่งเลย
ล้อเลี้ยวรั่ว
อยากเจอรอเลี้ยวอ่ะ
โอ้โห รอบนี้มันมามันพาเพื่อนมันมา
อู้ ยันแม่
อุ้ย
ของเรา
เฮ้ยช่วยกู
เฮียดาเมจเฮียอะไรวะ
ตาย
ด้วย
น่ะ
ก็อยู่ไหนกูก็เจอแต่สองสามสองสามแม่ง
ไอ้แทบมึงโดนมึงเห็นกูโดนเฮียบิโดอันนี้ไหม
แม่งแรงจังวะไอ้เหี้ย
โอ้โหชีวิต เราจะให้กูไปอยู่ตรงไหนได้ล่ะเพื่อน แม่งเอ้ย
เนี่ยมาเอาคลิปดีไอ้ย้อน
ปัง ครับ
เอา
ครับผมครับ ครับผม
วันไรย้อนกูจะรวยวะเฮ้ย
<laughs>
เอ๊ะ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 
เออ ไปเลย ไปเลย
โอ้โหพร้อมนะดูนะดูนะดูดูเดี๋ยวต้นไม้โชว์
โอ้ ดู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  มาอีกแล้ว กู กูโดนอีกแล้ว
ดูต้นไม้ ดูต้นไม้ไอ้เหี้ยต้นไม้โคตรโหด
โอ้ยเชี่ยกูโดนอีกแล้ว เออ ขอบคุณนะ
สโลให้สโลให้
ต้องลองละถ้าแม่งฟันเป็นคีได้ซัส
ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว เดี๋ยวมันมาเดี๋ยวมันมา
จะเล่นเซตมันเลย
เดี๋ยวมันมา เราเรากลับบ้านก่อน
ว่าเซตนี้ไม่โอเค
เราเรากลับบ้านก่อน
เฮ้ย carry หายกูต้องการ carry
<laughs> ต้องการ carry แต่ไม่เคยกัน carry กูโดนอีกแล้วเนี่ยเดี๋ยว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 ไอ้เหี้ยเอ้ยนั่นไง
ดูโหตบสามสยองกึ่มแหละเอา carry กูตายอะไรเนี่ยเอ้า
เคยดูบ้างไหม เคยหันกลับมาดูบ้างไหม เดินไปตรงนู้นเคยหันกลับมาดูบ้างไหม
ไม่กูว่าพี่ตาลอะโดนลุมเยอะนะเว้ยแบบมันไม่ได้เติมพี่ตาลเลยมีแค่เฮียตัวนั้นตัวเดียวอะไอ้บิโลอะ
เฮ้ยเออ
มันมีบิโลตัวเดียวที่มันเติมเติมล่างเติมคอม
เก่งว่ะ เฮ้ย
ต้องบอกว่าผมยืนเก่งนะเนี่ย
เราเรียกมันมันอะไร
ใช่ไหม ฉันยืนเก่งมาก
ไม่อะพี่มันเอาพี่ไม่ได้มันพี่มัน
โห ขอ ขอร้อง มันเอาไม่ไม่ได้ขอร้องอือหือ
เมาป่าดีเมาดีโอ้ยโอ้ย carry
<laughs> อ๋อ ครับครับ ก็เป็นของป่าเดี๋ยวก็บอกอีก อุ้ย
เอาให้หมดเลยยอน
อ๋อได้ได้เดี๋ยวจอนเกิดได้ได้ได้
เออเนี่ยเนี่ยเนี่ยมานี่มานี่มานี่ตามมาตามมา
ไปอยู่ไปอยู่นั่นนั่น
ช่วยอยู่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 
มันจะล้าพี่
เออจะอยู่ <laughs> จะอยู่ขอบคุณนะขอบคุณนะคะน่ารักจังเลยอ่ะทำไมทำไมแบบทำไมเธอน่ารักอะไรขนาดนี้อืมชีวิต
อะไรอ่ะยุ้ย
อู้โคตรแรงจังไหม
อู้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 ว้าว
ค่ะ แค่
อืม
บางทีอ่ะแค่มาเลี้ยงแบบว่ายอนสักนิดสักหน่อยมันก็อาจจะแบบอืมนิดนึง
เลี้ยงอยู่ตลอดครับ
อ๋อจริงเหรอคะแต่ว่าแบบอืมอยู่ตรงไหนนะทำไมไม่เห็นเลยนั่น
เนี่ยจะให้เลี้ยงยังไงเนี่ยแม่งมุดเข้ามาอย่างกับอะไรดิ
<laughs>